พาอาศัยได้ บ่พอสิใช้หัวคิดปัญญาช่วยได้ โอ๊ย ลูกก็พอลูก เอาตัวก็บ่รอด สิพึ่งลูกว่าซั้น ลูกก็ส่ำกันกับแม่โลด ลำบากลำบนคือกัน จักสิช่วยผู้ใดได้พี่น้อง ไปเอามาก็เลยช่วยเจ้าของ อัตตาหิ อัตตโนนาโถ ตนนั่นแหละเป็นที่พึ่งแห่งตน คือพระเพิ่นว่าอีหลี หวัดดีเด้อ สองล้านดวงใจ ขอบคุณหลายหลายเด้อพี่น้อง หลายแรง มื้อเช้าโทรไปหาแม่ แม่ก็ว่าบ่ค่อยเห็นหุ่ง ปวดประสาทสิเป็นบ้าแล้วพะนะ เอ้า มาซั่งว่าแท้บัดนี้ มันสิเป็นบ้าคืออยู่ดีดีคือสิเป็นบ้า ก็สิเป็นบ้าเบิดเรือนล่ะพี่น้อง <laughs> เป็นบ้าเบิดเรือน <laughs> โอ้ หน่ายแรงชีวิต ชีวิตเอ๋ยชีวิตใครลิขิตให้เป็นเช่นนี้ อั่น <laughs> คุณ คุณ อั่น เลี้ยงไม้เพิ่นว่า อั่น คือตัดพะนะ แบงก์ป้าเดือนบ่ได้ตัดเด้อ คุณเลี้ยงไม้เอ้ย ป้าเดือนบ่ได้ตัด ได้มาแบบนี้บ่ได้ตัดดอกพี่น้องเอ้ย บ่ได้ตัด มันเป็นมาแบบนี้เลย ป้าเดือนใดสิไปตัดนะ ป้าเดือนบ่เคยตัด มีคนเว้าจั่งซี้สองเที่ยแล้วนี่ล่ะ คุณ คุณ อั่น เลี้ยงไม้อีกผู้หนึ่งเว้า อั่น คอมเมนต์มาหาป้าเดือนว่าป้าเดือนไปตัด ป้าเดือนบ่ได้ตัดเลย ตั้งแต่เสื้อผ้าป้าเดือนบ่พอดีป้าเดือนก็บ่เคยไปตัดไปเหยาะจักเที่ย ป้าเดือนบ่เคยไปตัดบ่เคยไปเฮ็ดอิหยัง อั่น อั่น ซุม อั่น แบงก์ซุมเบิ้งเลยพี่น้องเอ้ย มันมาจั่งซั้น มันมาจั่งซั้นป้าเดือนก็รีวิวให้เบิ่งจั่งซั้นล่ะ ป้าเดือนบ่ได้ไปตัดดอก ป้าเดือนบ่บังอาจไปหาตัดดอก ป้าเดือนบ่มักแนวตัดแนวนั้นนะ ป้าเดือนบ่มักตัดแต่งอันนั้นอันนี้ดอก ได้จั่งใดก็สภาพเดิมเดิม เสื้อผ้าป้าเดือนคือกัน แม่นสิยาวแม่นสิจั่งใดป้าเดือนก็อยู่คือเก่า ป้าเดือนบ่ไปตัดไปเล็มมันออกดอก คันใส่ ใส่บ่พอดีป้าเดือนก็บ่ไปตัดใส่เดะ ป้าเดือนก็เอาไปแจกคนผู้เขานุ่งได้ ป้าเดือนบ่ไปหอนเฮ็ดแนวหมู่นี้ดอก ป้าเดือนบ่เฮ็ดจักเที่ย บ่มีในความคิดป้าเดือนเลย ป้าเดือนบ่ไปตัดอิหยังทั้งสิ้น แบงก์คือกันได้มาเท่าใดป้าเดือนก็เอาอยู่จั่งซั้นล่ะ ป้าเดือนบ่ไปตัดจักเที่ย บ่ไปตัดออกจักเที่ย ได้มาแบบใดก็อยู่สภาพเดิมเดิมพี่น้องเอ้ย บ่ไปเฮ็ดดอก ไปเฮ็ดเฮ็ดหยังป้าเดือนแฮ่งแพงของคือสิตาย ใดสิไปตัด ตั้งแต่บิลน้อยน้อยก็เสียดายแหม ใดสิไปตัดบ่เคยเลย เคยไปตัดไปต่อมันอิหยังจักแนว แต่คลิปป้าเดือนก็บ่ตัดจักเที่ย เดือนถ่ายแล้วก็เอาลงเลย แต่คลิปป้าเดือนก็บ่ตัดต่อจักเที่ย ป้าเดือนเฮ็ดบ่เป็น แบงก์แฮ่งตกไกลแฮ่งบ่ไปตัดจักเที่ย ได้จั่งใดก็อยู่สภาพเดิมเดิมล่ะพี่น้องเอ้ย บ่เคยไปเฮ็ดอิหยังนะ ขนาดเขาเจ้าให้มาป้าเดือนยังบ่แกะออกจักเที่ยแท้เสียดายหลายสวัสดีค่ะคุณพี่ระวีขอบคุณหลายๆเด้อมาเป็นกำลังแรงใจให้ปวดหัวนำมันทางบ้านพี่ระวีจ่มงับๆอยู่นี่ล่ะมื้อวานนี่คุณโปเตมา มายามใดก็มีแต่จ่ม <laughs> บ่จ่มจั่งใดพี่น้องทางบ้านวุ่นวายคือหยังโอ้ยตอนนั้นนี่จะเข้ากันมันดังแรงโพดพัดลมมันดังแรงโพดอันป้าเดือนบ่ได้ตัดเด้อคุณเลี้ยงไม้ป้าเดือนบ่ได้ไปตัดดอกแบงมันเป็นมาจั่งซั้นเป็นมาจั่งใดก็เก็บเดิมๆล่ะพี่น้องเอ้ยเขาเอามาให้ป้าเดือนว่าสิอั่นนั่นน่ะป้าเดือนเลยเอาคืนให้เขาเจ้าแล้วล่ะเด้อตอนนี้เอาคืนให้เขาเจ้าแล้วพี่น้องเอาคืนให้เขาเจ้าแล้วตอนนี้แบ่งเขาเจ้าเอาที่แรกป้าเดือนว่าสิซื้อเขาเจ้าน่ะเขาเจ้าเอามาเอามาให้บัดนี้เขาเจ้าเลยแบบเอาคืนก็เลยให้เขาเจ้าคืนไปแล้วล่ะแบ่งเขาเจ้าว่าเอาคืนบัดเอาคืนไปแล้วเขาเจ้าบัดว่าอั่นบ่ได้ค่ะว่าป้าเดือนก็จนงงอยู่ป้าเดือนก็บ่มีแหล้วป้าเดือนบ่ได้อันนั้นนะป้าเดือนเอาให้อยู่ในคลิปป้าเดือนก็มีอยู่บางอันเขาเจ้าเอามาเขาเจ้าบ่มีเงินเขาเจ้าเอามาป้าเดือนก็บ่มีเงินคือกันน่ะป้าเดือนก็เบิกเขาเจ้าซื้อแบงก์จากเขาคือกันน่ะพี่น้องเอ้ยคันว่าบ่ซื้อก็สิว่าป้าเดือนตั๋ว